ไม่โดน มันไม่ เจ็บไม่เจ็บคน
This is a trampoline, and we're going to jump on it. And this is a phone case.
อ่ะหอมหมวยหมวย
There's a couple colors.
อ่ะขอกินหน่อยขอกินหน่อยขอกินหน่อย
ของน้อ ง
Here's the color yellow.
เฮ้ยรีบๆทำหน่อยดิข้าวหอมมันจะเห็นนะ
Ooh.
ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
Here's the color dark gray
กินอะไรล่ะ
or black.
แกะไม่ทันหรอก
I can't tell. It's kind of tricky.
ไม่
ไม่เข้าแอดแอด
Ooh, the color orange. Wow. Ooh, and the last color in here.
อ้า
Do you know this color?
วไม่ เข้าอีกแล้วอ่ะ
What color is this?
เยี่ยมไหม
เย็นไหม
This is the color purple.
โว้ย
Time
อ่า
to jump. Are you ready?
มาเนี่ย
Here I go.
มาเอาใหม่เอาใหม่อ่ะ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 
ของน้อง
เฮ้
Whoa.
อ้าว
That was so crazy.
one
Oh,
two
fun. Whoa.
โอ้ยยิงไม่เข้า
ดอด
เอาใหม่
This?
ยิงขับขับ
Yeah, isn't an animal.
โอ้
This is an insect.
ย ไม่เข้าอีกแล้ว
This is a flea.
กางขาใหญ่ๆเลยดิ
Fleas together.
ไม่เข้าอ่ะ
เจ็บ
เจ็บเลย
ไม่เจอหน้าไม่เจอ
เอากางขา ใหญ่ๆ
Can jump really high
เอาที่ถ้วยให้หน่อยละในกระเป๋ามี
really
เอ้ยไม่เข้าอีกแล้ว
Fleas can
ในกระเป๋าหนู
220 times their body
อันนี้เออ
and 150
โอ้ยไปหยิบมาให้เลย
เอา มีไหมข้างนอกก็ได้
Wow, that is crazy. So that means if I was a flea,
เละไปหมดแล้วเนี่ย
เอามา
เดี๋ยวนี้พอแล้ว
I would be able to jump over
นะมันอันนี้มันเละแล้วเนี่ย
4 football fields and 1 Seattle Space Needle at the same time.
ยิง ขับขับ
Wow,
เป่ายัง
that is so graceful.
เออเย้
All right, let's do some more jumping.
ไหวฮะ ไม่ดูไม่ดู
หมวยไม่ดู ดูได้ไง
อ๋อ
เล่นอยู่
one
Not this time.
2
Let's go.
3
2 3
and เย้
Whoa!
ไม่ยิงขับขับ
เฮ้ยเข้าโกแล้วเข้าไปแล้วหยิบไป
Pole.
ไปเอามา
Like I'm a trapeze artist.
โอ้กินข้าวกับอะไร